หวัดดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่ของเรา วันนี้เราจะมาทำ ชาเลนจ์ หนึ่งร้อย ชั้นกัน ขอให้สนุกนะ อย่าลืมดูตอนจบด้วยล่ะ อืม ตายแล้ว รีน่า เอมี่ ดูดิ โอ้มีคนซ่อนจดหมายเอาไว้เหรอ แปลกจังแฮะ เธอน่ะรีบเปิดข้างในเลย ว้าว ชาเลนจ์หนึ่งร้อยชั้นเหรอ เฮรี่ ตาเธอบ้างแล้วเอมี่ มาร์คนี่นายทำอะไรลงไปเนี่ย อ้าวสวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ ชาเลนจ์หนึ่งร้อยชั้น เฟรนช์ฟรายถังยักษ์เลยอะดูสิ ซอสน่ากินจังเบยอะพวกเธอนี่โชคดีฝุดๆแล้ว โดยเฉพาะเอมมี่น่าจะมีเฟรนช์ฟรายเป็นพันๆเลยนะเนี่ย เฮรี่ก็ได้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายไม่เยอะเท่าเอมส์นะ แย่จังซอสไม่พอเอม นี่เธอจะแย่งจากมือเลยไม่ได้นะเอมส์เฮ้ยเธอนี่ไม่มีมารยาทเอาซะเลยเธอจะแย่งของฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันแทบจะมองไม่เห็นเฟรนช์ฟรายเลยอะ มีความสุขชนะเอมมี่ เฮรี่ทำอะไรสักอย่างดิ อ๋อคิดออกแล้วฮะแค่เติมลมเหรอ เสร็จฉันละทีนี้ นี่นะ <laughs> เต็มหน้าเลย โอ้เอมมี่ หวังว่าเธอจะได้บทเรียนนะเอมส์ <laughs> เปิดเลยจ้าเฮลี่ นี่มันเป็นเค้กสายรุ้งนี่นะว้าวแล้วเอมมี่อะว้าว ทำไมของเธอมีหลายชั้นจังเลยล่ะเอมมี่เจ๋งสุดๆเลยเนอะ อย่างกับหอคอยนะ Amazing สุดๆอะ อืมถ้ามีไซรัปราดด้วยก็คงจะดีอะเนอะฉันชอบ challenge นี้จังเลย เติมซอสอีกหน่อย ว้าว yes เธอใส่เยอะไปนะเอม เออเขาเรียกว่า rainbow ซ้อนกันได้ไหมเนี่ย เยี่ยม เสร็จหรือยังอะใกล้แล้วต้องแต่งหน้าอีกหน่อย เรียบร้อย โอ้ลืมไปได้ยังไงเนี่ย Perfect ผลงานสุด masterpiece ของเธอ แพนเค้ก gummy ช็อกโกแลต rainbow นี่มันพิซซ่าของหวานชัดๆเลยอะ ฝีมือเชฟอย่างฉันก็ไม่เลวเลยนะเนี่ย กินสิจะรออะไรอะงม เดี๋ยวทำไมอะ อะไรจะกินยากกินเย็นขนาดนี้เนี่ย ล้อฉันเล่นหรือเปล่า แล้วเธอจะทำยังไงอะ ฉันต้องหาวิธีแล้วล่ะโอ้ฉันจะต้องกลับด้านแพนเค้กแบบนี้ ดูนี่นะ เดี๋ยวฉันจะดูว่าการกินแบบ super rainbow มันเป็นยังไง yes นี่เลยที่ขยายปาก <laughs> เออหวัดดี นี่เธอจะแกล้งเพื่อนทำไมเนี่ยเอมี่เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเออโอเคโอเคงั้นเริ่มกันเลยก็แล้วกันงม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  <gasps> ชักจะมากไปแล้วดูเธอสิ <laughs> ดูฉันสิเฮรี่ ว้าว เอมี่ กินหมดได้ไงอะ มามาไม่ก็ได้ อยากกินฉันก็พอ เฮ้สาวๆ โอ้ปุ่มอะไรอะปุ่มอะไรก็ช่างฉันขอกดแล้วนะ <gasps> สายไหม กลิ่นส้มโซดาครีมซะด้วยสิ เจ๋งไปเลยอะแต่เล็กไปหน่อยนะ เฮลลี่กดดู โอเค ว้าว ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะสายไหมตั้งหลายชั้นอะเราก็ซ้อนกันเป็นสีสีโอ้ my gosh ละลายในปากเลยอะแหมเฮลลี่เธอโชคดีจังเลยอะ อร่อยฝุดๆด้วย เฮ้ยทำไมสายไหมฉันมันถึงได้เล็กแบบนี้อ๋อคิดออกแล้วใช่ เออจะเอาพริกมาทำอะไรอ่ะ เธออย่าบอกนะจะซ่อนไว้ในสายไหมเฮ้ยสวยแน่นี่เธอบ้าจริงๆเลยเธอรู้ตัวสักทีสิว่ามีพริกอยู่ข้างในคอยดูนะ เธอต้องร้องไห้กับพริกนี่แน่ๆ และช่วงเวลาที่เอมี่รอคอยก็มาถึง สะใจแล้วสิเธอ <laughs> นี่อย่าลืมเอาพริกออกก่อนนะทีนี้ก็กินให้อร่อยไร้กังวลเรื่องพริก <laughs> พิซซ่ายักษ์สักถาดมา ใครจะหักห้ามใจได้กันเนอกินจะมันเลยอะโชคดีจริงๆได้กินพิซซ่าเป็นรางวัลอะและในขณะเดียวกันเฮลลี่ทำไมเธอได้เล็กจิ๋วเดียวเองอะโถ่ เดี๋ยว และเอมี่จะใช้อะไรกินอะ นี่จะเป็นการกินที่เจ็บปวดมากๆแน่เลยแบบนี้มันไม่ใช่อะแล้วเธอจะทำยังไงกันล่ะเอมส์คิดออกแล้วเอาล่ะอือดูเหมือนเอมี่จะเริ่มจริงจังแล้วใส่แว่นซะด้วยเตรียมตัวพร้อมเริ่มได้ เฮลลี่ดูดิ ฉันไม่ได้มาเล่นๆนะ อืมเธอจะหาเรื่องมาได้แต่ว่าหามีดไม่ได้ดีอะนะ ดูสิเยี่ยมเฮ้ยเฮลลี่เธอเละไปหมดเลยถ้าไปหมดพิซซ่าเธอเนี่ยไปอยู่บนหัวเฮลลี่หมดแล้วนะ เอมี่ ดูรอบๆดิไม่อยากรู้ว่าแฟชั่นสมัยนี้เขาตกแต่งด้วยเปปเปอโรนี่ช่วยที ว้าวอาหารมื้อยักษ์ของเอมมี่ยังไม่เสร็จสักทีซ้อนกันเยอะทีเดียวนะเนี่ยกลายเป็นซุปเปอร์พิซซ่าแซนด์วิช yes เก่งมากแอมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยกับความเละอะ ยิ่งเลอะยิ่งอร่อย <laughs> เออฉันไม่คิดว่าเฮลลี่จะเห็นด้วยกับเธอนะเอมเอาล่ะเอมี่เราคงต้องออกไปก่อนก่อนที่กล้องจะเต็มไปด้วยชีสของเธอแล้วนะ <laughs> เฮ้ยในนั้นมีอะไรอะ candy ที่รัก อุ้ยน่ากินอ่ะหวัดดีมัชเมลโล่ยักษ์ แล้วจะต้องกินไอ้นี่เหรอเนี่ย ชิ้นเล็กหนึ่งร้อยชิ้นหรือว่าชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวดีล่ะอันไหนดีกว่ากันนะทั้งสองเลยพร้อมโยน <laughs> ฉันไม่คิดว่าของเธอมันจะ work นะเอมมี่ เพชรปลอมเหรอโอ้มาตกแต่งกันเถอะฉันจะเอาเพชรปลอมเนี่ยมาตกแต่งที่มัชเมลโล่ยักษ์ของฉันได้สวยงามสว่างไปหมดเลยเฮลลี่ดูดิ นี่คือศิลปะที่แท้จริง Amazing ไปเลยเอมี่ เอ่อขอฉันกัดสักคำสิเพื่อนได้สิแต่เธอต้องแลกกับฉันก่อนนะ อ๋อได้เลยเย้ ว้าวเธอเอาโทรศัพท์มาทำไมอะถึงเวลาของเซลฟี่แล้วเออนี่ไม่ใช่วันหยุดนะจ๊ะสาวๆเออเธอคิดอะไรออกเหรอเอม ฮะช็อกโกแลตเหรอ เอมมี่ผสมช็อกโกแลตกับมัชเมลโล่อืมอยากรู้จังว่าจะออกมาเป็นยังไงอะฮะระวังด้วยนะจ๊ะโอ้เธอจะละลายช็อกโกแลตกับมัชเมลโล่นี่เองอะเยี่ยมน่ากินขึ้นเยอะโอ้คุณพระออกมาน่ากินชะมัดเลยอะดูจังหวะที่จุ่มขนมลงไปสิโอ้ยฉันอดใจไม่ไหวแล้ว ทุกคนคิดเหมือนผู้บรรยายมา เอมมี่อันเนี้ยดูสุดยอดไปเลย เฮลลี่ฉันว่าเธอน่ะพลาดแล้วกับการแลกกับเอมมี่น่ะเธอไม่น่าเลย Enjoy นะเอม พร้อมลุยเลย candy ลูกตาเหรอว้าวฮะทำไมฉันได้อันเดียว อย่างน้อยก็ให้สักสองลูกไม่ได้หรือไงอะช่างเถอะ หาเจอแล้ว เฮ้ยเอาซะหลอนเลยนะช่างเล่นนะเธอเนี่ย ตาเธอแล้วเฮลลี่ลองสักคำสิ อืมรสชาติตาเป็นไงบ้างสุดยอดไปเลยใช่เปล่า คิดอะไรดีๆออกละสิ กินแบบนี้มันต้องบีบน้ำข้างในออกมาว้าวคุณพระนี่เรากำลังจะทำอะไรก็ค็อกเทลไง <laughs> ฮาโลวีนมาเร็วนะปีนี้ แต่ว่าต้องบีบทั้งหมดนี่ลงแก้วเลยเหรอ ดูสิว่าเฮนรี่พร้อมแค่ไหนนะ Yes เรียบร้อยแล้ว หลอดพร้อม ลุยเลยเฮนรี่ดื่มเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น คุณพระช่วยเออเราเราควรบอกเธอดีไหมเนี่ย ว่าค็อกเทลของเธอน่ะ สวยแล้วเฮลี่ อู้เมนูใหม่ ขนมมาเป็นกะละมังเลยสำหรับเฮลี่ เอมี่โธ่ได้เม็ดเดียว <laughs> คำเดียวจอดนะสิ อืมฉันได้ขนมทั้งหมดที่ฝันอยากจะกินเลย ฝันเป็นจริงละเด้อ เอมี่อย่าเศร้าไปเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋าใส่ยางเหรอ โอ้ยขนมเยอะแยะเลย อันนี้ไปนะปลอบใจเธอไงจ๊ะแม้ถ้าเป็นผู้บรรยายก็ทำแบบนั้นนะระวังติดคอด้วยนะเอมี่ อืมแบบนี้ต้องขัดจังหวะด้วยความอิจฉา สว่านเหรอนี่เธอจะทำอะไรอ่ะ <gasps> จะเจาะที่หลอดเหรอ คอยดูสิขนมหยุดไหลทันที ฮะเป็นอะไรเนี่ยรูรั่วนี่มาจากไหนกันนะเดาสิว่าขนมหายไปไหนนั่นไงล่ะเฮนรี่เธอเนี่ยเจ้าเล่ห์จริงๆ <laughs> ขอบคุณมากนะที่มารับชมใน อี พี นี้ สนุกกับการปล่อยมุกไก่ๆของเราหรือเปล่าหวังว่าเพื่อนๆจะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะ แล้วเจอกันอย่าลืมกันนะบ๊ายบาย <laughs>